ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมชัยชาญก้าวมงคลครับจากช่อง Horajarn Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดท่าขนุนนะครับ หลังจากเมื่อวานผ่านวันเสาร์ห้านะครับห้าธันวามามันมานะครับ ก็เจอเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆเยอะแยะนะครับ วันนี้เลยต้องมาทำบุญนะครับที่วัดท่าขนุนนะครับ มาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตนะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็เป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ พระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่นะครับ ของวัดท่าขนุนนะครับ วันนี้นะครับเหมาะในการปล่อยพลังลบนะครับ ออกจากร่างกายนะครับ และการมาที่วัดท่าขนุนนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีมากๆนะครับ ที่จะสลายพลังลบออกให้หมดนะครับ วัดท่าขนุนนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ องค์พระปฐมนะครับ ซึ่งมีขนาดหน้าตัก ยี่สิบเอ็ด ศอกนะครับ สามารถช่วยสลายพลังลบได้ดีมากๆในวันนี้ เมื่อมาไหว้สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ผมจะขอกล่าวนะครับถึงประวัตินะครับ เกี่ยวกับสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับ ประวัตินะครับ จากหนังสือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ กล่าวว่านะครับ สมเด็จองค์ปฐมเนี่ยถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของโลกเนี่ยท่านทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระพุทธสิกขีนะครับ แต่ด้วยเหตุที่ว่านะฮะชื่อสมเด็จพระพุทธสิกขีนั้นนะครับ มีซ้ำกันถึงห้าพระองค์ด้วยกันแรกของโลกเลยนะครับ จริงๆ จึงต้องตั้งชื่อว่าสมเด็จพระพุทธสิกขีที่หนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าท่านเป็นบรมศาสดาพระองค์แรกของโลกจริงๆ ซึ่งกล่าวว่านะครับในสมัยของท่านนั้นนะครับ ช่วงนั้นนะครับ มนุษย์นะครับ เรามีอายุยืนถึง แปดหมื่น ปีนะซึ่งตอนที่ท่านเอ่อท่านผนวชเนี่ยท่านมีอายุถึง สี่หมื่น ปี หลังจากนะฮะท่านออกบวชนะครับมาได้ สองหมื่น ปีนะครับ ท่านจึงสำเร็จนะครับบรรลุบรรลุญาณนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกนั่นเองนะครับ และพระองค์ท่านนะครับ ทรงโปรดสัตว์นะครับอีก สองหมื่น ปี หลังจากนั้นก็พระองค์ท่านจึงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของโลกเนี่ยทรงใช้เวลาบำเพ็ญบารมีนานมากๆนะครับ ถึง สี่สิบ อสงไขยกับเศษ ที่ต้องใช้เวลายาวนานขนาดนั้น เนื่องจากไม่มีแบบอย่าง ให้พระองค์ปฏิบัติตามนั่นเองครับ จึงต้องแสวงหาด้วยวิธีของตัวเองยาวนานมากๆครับ นั่นก็คือนะครับประวัตินะครับ พระพุทธองค์ปฐมนั่นเองนะครับ โดยสมเด็จองค์ปฐมองค์นี้นั้นนะครับ สร้างโดยพระครูวิราชกาญจนธรรม โดยได้รูปแบบมาจากวัดสะพรังกำแพงแสนนครปฐม สร้างเพื่อฉลองในวาระครบ สองพันหกร้อย ปี พุทธยันตี และเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นที่มาอย่างคร่าวๆของประวัติพระพุทธองค์ปฐมและพระพุทธองค์ปฐมของที่วัดท่าขนุนนะครับ เมื่อในวันนี้นะครับผมได้ถ่ายเทพลังลบนะครับ ให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก็เป็นขั้นเรื่องของการใส่พลังบวก เติมพลังบวกนั่นเอง ใส่พลังบวกแบบเพียวๆนะครับ ในวันต่อไป ในคลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe นะครับ กดติดตามช่อง Horajarn Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ